โอ้ใหญ่จัดครับพี่น้อง ใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้มาเกาะ ต่ำๆเองครับผม คนน้ำหวานครับผมยังไม่ปิดตานะครับผม น่าจะเพิ่งจะมีน้ำมาประมาณช่วงนี้นะผม ก็น่าจะมีน้ำมาประมาณ ไม่เกินอาทิตย์นะผมเพราะว่าฝนมันตกทุกวันที่นี่ก็เพิ่งจะหยุดตกไปสามสี่วันเองครับผม ก็รังใหญ่ครับผมรังใหญ่กับขุนอานนะผม ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชม กราบสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมพรานไลกันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เราก็จะพากันมาตีผึ้งกันอีกแล้วนะครับว่าอย่างนี้ผมเจอไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมครับผมซึ่ง ก็ยังอยู่นะผมรังก็ใหญ่แล้วเมื่อก่อนผมเจอไว้รังเล็ก รังประมาณหนึ่งเขนนะผมประมาณเขนหนึ่งประมาณหนึ่งเมตรไม่เกินนะผมแต่ตอนนี้รังมันใหญ่แล้วรังก็เกือบเกือบมอเตอร์ไซค์แล้วพี่น้องประมาณเมตรกว่าๆเมตร เมตรยี่เมตรสามได้ครับท่านผู้ชมครับผมนี่ครับผมอยู่ทาง เป็นเส้นทางครับผมที่ชาวบ้าน ก็มากรีดยางนะครับท่านผู้ชมก็ผมก็ทำเครื่องหมายไว้หรือว่าปากกำนะผมบ้านผมบ้านผมภาคใต้ได้เรียก แบบนี้ว่าการปักกำนะผมคือเราก็คือมาหมายไว้หรือว่ามาจองไว้ครับผมจะไม่มีคนมาตีนะผมแต่ก็ไม่ใช่ทุกพื้นที่ครับผมบางพื้นที่ครับผมส่วนผึ้งอยู่นู่นครับผมรังใหญ่เบอร์เรอร์ครับพี่น้อง อยู่ไม่สูงครับผมต่ำๆนี้ครับผม หัวน้ำก็อุ้มๆหน่อยครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกันครับผมว่า จะเป็นยังไงนะผมก่อนอื่นก็จะมาตามกบกันก่อนเลยครับผมโอเคครับผมก็ตามกบมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมอันอาจจะใหญ่สักหน่อยเพราะว่าผึ้งมันก็รังใหญ่ เดี๋ยวเราก็จะลุยกันเลยครับพี่น้อง ไปครับผม ขึ้นไปทางนี้นะครับผมบุกรุกขึ้นไปครับผมจุดกบไปก่อนนะผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช้ควันนำทางนะครับผม ขึ้นมาถึงนะครับผมรังเป็นวาครับพี่น้อง ใหญ่มากครับผม โอ้โหรังเป็นวารังนี้ใหญ่จัดครับพี่น้อง โอ้เจอไว้ก็ประมาณเดือนกว่านะท่านผู้ชม ก็ น่าจะเป็นรังแรกที่น่าน่าจะได้น้ำดีนะผมผมก็ยังไม่การันตีนะผม เดี๋ยวเราก็ต้องไปลุ้นกันดูครับผม โอ้ใหญ่จัดครับพี่น้อง ใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้มาเกาะ ต่ำๆเองครับผม ลุยครับผม ไปครับผมเราไปลุ้นหัวน้ำมันครับผม บุกไปแล้วครับ มีน้ำด้วยครับพี่น้อง ไม่รู้น้ำจะโผล่ไหมครับ โอ้โหก้อนหัวน้ำนี่ถ้าไม่โผล่ถือว่าสุดยอดนะครับผม ตัวก้อนใหญ่มาก ตอดไปหลายรุ่นแล้วพี่น้อง ตอดไปสามสี่รุ่นแล้ว อืม น้ำหวานโฟฟ้าครับผม มีหนามครับพี่น้อง เห็นกันไหมครับผม รังไงจัดนะครับผม โอ้ตัวมันสัก สองสามรอบนะครับ ก็จะเหลือไว้ด้วยครับพี่น้อง มันไม่มีที่ไอยืด โอ้จมหัวน้ำมันก่อนนะครับผมนี่ครับผม คนน้ำหวานครับผมยังไม่ปิดตานะครับผม น่าจะเพิ่งจะมีน้ำมาประมาณช่วงนี้ครับผม ก็น่าจะมีน้ำมาประมาณ ไม่เกินอาทิตย์นะผมเพราะว่าฝนมันตกทุกวันที่นี่ก็เพิ่งจะหยุดตกไปสามสี่วันเองครับผม ก็รังใหญ่ครับผมรังใหญ่กับ ขุนอานนะผม ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชม ตัดเกสรกับน้ำหวานนะครับผม ขอตัวมันด้วยครับผม ลื่นลื่นลื่น ลื่นมากครับพี่น้อง เกสรไม่ค่อยจะมีนะผม เป็น น้ำหวานจะเยอะกว่า นี่ครับผม เป็นเกสรเจือปนกับน้ำหวานนะผม ค่อนข้างจะเหลวมากครับพี่น้องน้ำหวาน อืม ก้อนสวยเลยครับผม น่าจะได้หลายกิโลครับก้อนนี้ กลัวแต่สูงใจเอกครับ ไฟลุกไฟลุก ตัดไม่ค่อยถึงครับพี่น้อง โอ้โห อู้หนัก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  โอ้โห ประมาณสี่กิโลกว่าเลยครับผม หนักมาก นี่ ได้มาแล้ว ที่เหลือก็ตัดหนอนออกนะครับผม แต่งตัวหนอนออกให้ผึ้งได้ สร้างรังต่อ หนอนมันจะกินน้ำผึ้งนะผม นี่ก็ก่อตัวมันด้วย น่าจะแก่ไปบ้างแล้วผม แต่ก็ก่อบ้างแล้วกันนะครับอย่าว่ากัน ได้มาแล้วครับผม โอเคนี้ครับผมส่วน นี่เราจะเหลือไว้ครับผมไว้วัดดวงครับผม ลงครับพี่น้อง ต่ำๆแต่ลื่น หอบ อุ้ยหนักมาก ปล่อยไอ้เบิ้งเก้าดังนะครับผม ไม่รู้จะอยู่ไหมครับผม โดนควันไปเยอะ แต่อยู่ก็โชคดีนะผมถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ได้ตีหนึ่งรอบแล้ว นี่ครับผมตัวอ่อนที่ได้มาก็ได้มาแค่นี้ครับผม มันก็มีแก่ไปบ้างครับผม ถือว่าค่อนข้างจะแก่นะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมเดี๋ยวออกไปจากสมรภูมิก่อนนะผม ตัวเริ่มก้าวมาโกะแล้วครับผม ตอนนี้ก็ลงมาถึงรถแล้วนะครับผมก็ น้ำหวานน่าจะได้ประมาณ สามสี่ ขวดน่าจะได้ครับผม สามสี่ ขวดองประมาณห้ากิโลครับผม ส่วนตัวพึ่งก็เริ่มก้าวไปเกาะแล้วครับผมก็จะขี่รถกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวไปอัปเดตผลงานให้ดูกันที่บ้านนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็ตีอย่างนี้เสร็จก็น่าจะไปหาต่อครับผมแต่ว่าน่าจะไม่ตีต่อแล้ววันนี้ครับผมก็ตีวันละรังก็ได้ครับผม ถ้ามีโอกาสนะผมถ้าฝนไม่ตกก็เพราะว่าปีนี้ก็เจอว่าเยอะครับผมพึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตีหมดไหมครับผมเพราะฝนมันตกดีครับปีนี้ครับผม น้ำหวานก็น่าจะดีครับผมไปครับผมขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ ก็โอเคครับพี่น้องทุกท่านครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วผมมาชมผลงานนะครับผม ยังเป็นตัวลูกใบนะผมยังไม่ต่อยแบบนี้ยังไม่มีดิกในนะครับผม ปล่อยไปครับผม นี่เป็นตัวฮอนนะผมที่ได้มาครับผม หนึ่งเป็นครับผมเลี่ยมๆเลยครับผมไม่จำไม่อะไรนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแผ่นแผ่นนี้อาจจะแก่ไปสักนิดนะผม ขอบขอบล่างขอบบนนี่มันแก่แต่ขอบล่างยังอ่อนอยู่นะผม ล่างแก่มากแล้วผม แผ่นนี้จำแล้วผม เนี่ยน้ำหวานนะครับพี่น้อง นี่ครับน้ำหวานครับผมค่อนข้างจะเหลว และใสมากครับผม ประมาณ เกือบเกือบห้ากิโลครับผมหรือว่า สามขวดอุ๋งนะครับผมน่าจะได้ครับพี่น้อง สามสี่ขวดอุ๋งนะครับผม ก็โอเคครับผมนั้นที่ได้ครับผม น้ำอาจจะสีใสๆสักหน่อยครับพี่น้อง แต่มี เอฟ ซี อยากได้น้ำหวานผมเลยไปตีมาให้ครับผม ไม่รู้โปรได้ไหมครับแบบนี้ ก็ตามฤดูกาลนะผมก็ช่วงนี้น้ำหวานมันยังไม่เข้มนะผมถ้าน้ำหวานเข้มๆก็ต้องไปปลายเดือนสี่เดือนห้าครับท่านผู้ชม มันก็โอเคครับผมปลาไปกินปลากัญญาก็ถือว่าได้แล้วครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็เป็นอีกชิ้นนึงครับผม นี่ก็เป็นเกสรนะผม ปนน้ำหวานมาด้วย ปนน้ำหวานมาเยอะเลยครับพี่น้อง โอเคครับผมกับผลงานที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยรับชมและติดตามชมมาโดยตลอดนะผมคลิปนี้ก็ แค่นี้นะผม ขอขอบคุณ มากๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะผม สวัสดีครับ